ซัำนี่เอาเอาัวอะไรลปต่มาเละราคางินนอะรเบิดหน้าอะไรเบิดล้ําแก่ล้าเออแบบซัมได้กาเนาะซัำนี่กาได้แล้วเท่าตอรคารองลูกสาวนี่ประมาณตอนแรบอกให้เอฟซีเป็นเบิร์นี่เป็นยังหูวนี่คารองลูกสาวเป็นเบิงอยู่นี่สามชารองสามพล้านเนาะสาล้านประมาณห้าหมเนาะประมาณห้าหมืนกว่าบาทพี่น้องเลยบายายสบายดีตอนสาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ยินดีตอนรับเขาจูสอกบาไก,ก่คนธรรมากินเมื่อนี้ออกมาหล่อทางสนนวศพี่นาะเลยของสอปปะละมากับทีมงานสามคนบา,กกบาวโกยบาบุไทยกำลังมหาหอดเพ่อนของหลองโตพีเนาะเพิอนอยู่พอดีไป่ใช่บาบุไทยไทยี่ไปทม มาเบ,บื้งสาวๆแล้ว,วสบายดีเด้อเอฟซีเบากายสบายดีอาสบายดีสบายดีตัวสาวมาสาวแล้วเหมือนนี้เนาะแมนแมนเพราะว่ายานน้องคนไปวิ่งก,กันเลยมาไายแตะสาวนะไปไปใช่เนาะเป็นชาบัานชองกับแบบสมัยตะกี้งอคข้ยไปเขากับพ่วกผูกน้นำบานน้ำซองนี่แหละเพื่อซราบเลยไปห้าเหลี่ยงห้าเกลืออ้า อันนี้ F4 ตัวยงได้พี่น้องเลยพูับเราจะทีมงานเข้ามาอลไรให็นนางกบหนวดแต่ว่าดิไม่เแถาไม่เแ่าโน่นนี่เนาะไม่เแ่าเฮ็ดยังอันนี้ไม่เแถวนั่นละปันหลอดเออปันหลอดปันหลอดคือกันอะไรเนาะคือกันคือกันกับหลอดกับหลอดเท่ากันเนาะคือกันกับภาษาพุทธไทยคือกันอันนี้มไม่ใช่คนนี่ อ่เออลาบเนาะอ่ะฮะลาบเหรอแมนคือว่ามันเป็นคือเป็นเล็กบบดนี้นี่เนาะมันนัดแป้งเขาเนาะมาพูดให้แมนโอ้ตุ๊กใหมรอเขาตะกี้เขาเอาใหม่นะตะกี้เลยโอ้เดี๋ยวนี้เอาเล็กเบอสค่ะยิงตามอยู่ในท้องถิ่นเขาเจ้าแบบห้าลายนะหาลายว่านัดแป้งเนาะชุบชุบลายเป็นแบบนี้นกตัวกำลังสบายดีลูกโต๊ก เบิ่งสวัสดีตาเป็นเบิดเนาะตั้งแต่เช้าซั่นน้องตกแต่เช้าเนาะน้องตัตําสินให้เตให้นงเองบ่นว่าเอามาไขายไปังขายบ่รู้้ไว้เองเอาไว้เองอ๋อินียังนี่บ้เินอันนี้ิน้นเผาติแม่นบ่ิจะเอิ้นนี่ สินมุกส้นมุกมั้นมุกเออส้นมุกมุกแบบได้เส้นเส้นจกเส้นจกเกิดนะเส้นจกบ่สินนี้ยสินจกก้อนสินจกบ่าแม่หนะเส้นเส้นมุกนี่ฮะเออน้องสาโตเป็นตำส้นมุกคนนะพี่น้องตำนี้ชิ้นนี้เขาไหวแบบว่าไหวนุ่งเองกับแบบงานงานดองของชนเผ่านี่ก็เขาใส่ยู่บชิ้นตัวนี้เออตาเน่ยเอาไปซอยโมหรอเอลอาเออโอ้ช่วยเย่างข้าเบิ้ลกระยาที่เจ้อเนี่ยเอ้ยเออได้ปะ สวยดองสวยยังเนาะแสดงว่าโบมี่ยังก็ต้องมีสินกับกับมอนกับยังเนาะแม่นแน่นอืมเท่าไหร่อ้าใส่ใส่ไว้ใส่แน่หละกันไว้แบบสวยงันดองพี่งแก่เหยดแก่ยังเนาะแม่นจั๊กปีอะไรไหมจั๊กปีอะไรเจ้ะนี่ยใช้กมอเจ้า มากูกูน่าก็ดังก็ตลาดโอ้มาจากมาจากปีอายุมา่ากโซนไลค์ถจะบริษัทอันไหนเนาะจะมาลขอข้ากับบริษัทติดต่อมาได้เห็นะก็จะจะบริษัทจดวันเดทติเกอรตัวเองนะถ้างามแล้วก็ตัมโหใครเบียร์้งานเป็นเด็กเป็นหนงเฮ้ยถางามทางเก่งเนาะน้องน้องอันโตะเนาะ่เพื่อนนีู่บามาลินน้ำมันตรงโต๊ะมี ท่านพูดว่ามาดนมนี่ยังมดตื่นนอกปาน่เนาะนอนเกได้ท่เพ่อจะได้สินพิ่นหนึง้นเลยคุไ้หาหกพื้นอ,อยู่ได้จังหวะเล้ได้เบิ้ลมาหา,หาหาหา,าื้นเนี่ยอืมอ้ไ่เนาะพืนแล้วนได้แล้วน่นเองขึ้นเลยจุดกุชาตา่ำหู เป็นแบบสมัยใหม่หน้ยหนึ่งพี่น้องเลยเพราะว่าถาว่าออกเครื่อนต้องในนุ่งสินตํแน่นอนมาไทยเนาะไปอยู่เพื่อนปูเพื่อนยาเนี่ยอันนี้อยู่เพื่อนตัวเองตไว้บางเทืาออกเครื่อนออกซ่านกับพราเด็กเป็นพี่น้องเลยเพราะว่าส่วนร้ายถาว่าออกเครื่อนในต้องใน,ต,งในต้องในเป็นนะวามาปทไทยไตำเขาตาหูกนี่เนาะครบไปแล้วต้องในมีอาชิพต์ทิดโตกันเท่าไหร่อ,อนะ ใหม่ก ¿no? de e. ็ไ no? ล่ไล่เนาะมันียบจักตัวไรเป็นตัวไรกระแกก็แตกเงสีจืดเนาะจักจักใม่อันนี่นะสิบพอบพาสิบกล่าได้เนาะไม่านสิบบ่สองสี่หกแปดสิบิบสองบ่สิลึกเลยเนาะไล่บะไรออกให้บ่ม้นี่ อยู่เหือดบ่เอออยู่เหือดอ๋อมื้อคืนนี้บ่มีผู้บ่าวมามากบ่ลูกสาวจังเอาเออบ่มีบ่มีบ่ออเอออันนั้นแม่มาบ่มีเนาะแม่เออบ่มีเพิ่นอืให้ลูกสาวนี่ซํานีเอาเอาผัวได้แล้วบ่ตมาลนหลายเบินหลายเบิดลงแะังเอ้อแซํา้กเอาเนาะซํานีกเอาได้แล้วเอาได้แล้วซํานีเนาะอ๋อแบบว่า ถ้าน้องโตก็อยากได้มื้อใดก็เอาได้เพิ่นว่าเออตามตามลูกสาวเนาะลูกสาวมักกะให้เาเนาะเออบ่าวลาวบ่าวไทยก็เอาได้บ่อละต้เนาะเออป้ยังบ่ไ่าบ่าวลาวบ่าวไทยก็เอาได้บ่ลว่าได้เนาะเออาดองแพงบ่แมเท่าใดาดองลูกสาวนี่ประมาณเท่าใด FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นังฮู้นี่าดองลูกสาวเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ 30กระดอง30ล้านเนาะ30ล้านประมาณห้าหมนเนาะประมาณห้าหมนกว่าบาทพี่น้องเลยบ่ลายโอ้บ่แพงสามสิบมีบ่งอควายนะง้อควายกับมีบ่งอควายกัมี่กันมีมี่วายกันแล้วแล้วงอขันบ่มีในสอะหมูไลบ่หมูกับแบะด้วยไงี่ยแบะแบะละเจ๊กะลีเออดี๋ยนไอ้หนงโ พ,พ่อผมจะว่าลงโต๊ะเอาได้บ่าวชาวบ้านเอฟซีเป็นเออเอาได้โอ้ยแม่แม่อนุญาตาแต่นี่แบบไทยก็ต้องแม,แม่อนุญาตแล้วเนาะถือว่าพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่งกับอนุญาตสามารถสร้างครอบพ่ออะไรหรือว่าแต่งงานได้เดี๋ยวพี่นว่าคารองสามสิบล้านสามาสิบลา้านกับงวหรือว่าควายตัวนึงเนาะขันหมีอเมฆะไอ้เนี้ยแบ่บ่แบ่แบ่เนาะมูนั่นไม่ได้บ่มูนั้นไม่ได้มูนเนาะ ขาลีหิขางรุ้ยขาแม่มีต้องมีครบเนาะอืออืออ๋พี่น้องเลยแต่ว่าขาดองยู่ในบ้านนี่มันบวบแพงไปในตีมป่ะไหมขาดองขาเจ้าเอาผ่านมาน้าอิดยวงกินแต่วีดยังไงแต่มันแพงบ่ะแต่เปนแพงอ๋อขันหมมีช้าชิบชิบนี่ชิบล้านก็ได้บ่ชะสามต้นแพงพ่อเจ้าเจ้า บ่ได้เนาะบ่ได้เนาะสิบล้านเนาะเออพี่นแอ้ว FC ไ้พังเอาได้เอฟซีว่าแม่พันว่าห้าหมื่นพันไดห้หาหมื่นให้ได้เนาะห้าหมื่นเนาะลดลงสี่หมืน่นก็ได้แม่แต่ว่าสิบล้านนี่บ่ได้เนะาะประมาณเศร้าเศร้าล้านเนาะเนี่ยประมาณเศร้าล้านนี่โอเคอยู่คืสินะโอเคพี่น้องถาว่าลูกสาวนี่เอาพัวนี่แบบเขาอยากเอาเมื่อเพื่อนเขาก็ได้บ่ตกไปเพื่อนพัวได้เนาะเอายู่นี่ก็ได้เมื่อสันมาอยู่นี่ อาลูกเคยมาอยู่น้ำนี่ได้บอกอ่อนในเชื่อให้เอาก็แต่อ่อนเลยตัวไอ้จ้าอ่อนป่อลึงก็ย่าอ๋อเดีวเดี๋ยวว่าให้ไปอยู่น้ำพัวเนาะบอะว่ามาอยู่นี่แล้วบ่มีดินดอนตอนหย่าให้แล้วก็ยันมันยากแม่นบ่แม่เออเออไปให้ไปอยู่น้ำพัวอยู่น้ำพัวสบายเนาะบ่าปไทยบ่าปไทยสิบอะไรเมื่อน้ำบ่มาหนีิไม่ได้จูแล้วเดาจูได่เพราะหนุกเคยซ้ำนี่ได้เพราะพันไปบอก่้ำนี่ ตราไม่ได้ <บา S 1> แล้วรือเงือกก่อนเลยเบิดไม่เล่นแล้วในะเป็นได้ไหมบัวไทยบาวัดตามลูกสาวมาเราได้ก็ได้โอ้พี่น้องเไยถือว่าทางแมนหนุกโตเพแ่นกับตามใจลูกสาวเนาะแมนแมนแมนแต่ลูกสาวมักหักมักหักคนแม่ได้ด้วยว่าซ้ำในกะแม่ก็มักนะพันว่าลูกสาวโตหนุนโอนีม่ได้มาเจอแม่พคน มาให้แม่เพิ่นบอกว่าความจริงเนาะอือแม่แม่ว่าหลายน้องก็ฮู้เหมกันแล้วพี่น้องหลายเถื ced, mm ่อแล้วมาซ้อมเื่อมาบ่ทเห็นมามื้อนี้เห็นแม่เพิ่นบ่ได้ออกไออกสวนจักคนแม่ลูกๆแม่จักคน4คนมูแชมชนะจักโอ้ผู้หญิงคนเดียวลูกสาวเดียวลูกสาวลูกสาวจะงามเนาะามีแต่ผู้ชายเพิ่นเนาะผู้ชาย3หญิง1สพอกพอกไป พอเท่าก็ใช่อยู่เพื่อนอโอ้หวันนี้โชคดีได้บริเวนบริเวกระปไฮปไปสวนเนาะลองฮะพอเท่าไมาท,งไงาท่าอยู่เพือนเพื่อพี่น้องวันนี้พักผ่อนได้อะไรบ่ชาเชียหยาห้หยาสวนนะ่ะมาอะไรเออยังอไอ่พว่าพักผ่อนยนฟนต๊ไปยังนี่ไรยังอาหารกินข้าวเสาเราว่างบ่ยังย่างยังไปกินข้าวเส้าบ่กินจาเจอเนาะ้าเจอเนี่ยเวลากินแล้วข้าวเสาไไ กระมงนกโตกระมงนกเลยคาดองก็หัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสามสิบล้านเลยนะคารองนกโตถือว่าบ่แพงนะยบอกเธอเลยเป็นเนียอเป็นงานเนะประมาณห้าหมื่นโอ้พี่น้องเลยห้าหมื่นบาทเนาะก็หน่น้องๆแท่หน้องเลยเขาจับเป็นเนื้กเป็นงานเนาะนี่แหละเห็ดถั่วเห็ดสวนเอาเห็ดอยู่เห็ดกิ่งก็ถือว่าเรียบร้อยโอเค ເດືອນເຊົ້າມາກະຕຳຜ້າຕຳແພນ້ອງໂຕພ້ອມບໍ່ເອົາພ້ອມບໍ່ພ້ອມແລ້ວພ້ອມເນາະບ່າພີ່ນ້ອງບາດບໍ່ໄປຊິບໍ່ສາມມາບໍທແລສາມັກມຄນນນນ້ອງໂຕຕຳຕຳຄູ່ມືບາແພນອອສວນຕໍບນາສະັດປານນນາະບໍ່ มาชัมร์ไหมคีน้องตั้มโมเป็นแน่เนี่ยลายเลย่น้องมหุจักใหม่ยังหยาแพ้มันรยายสีดิ่ในใจเนาะจืดในใจวะคำว่าตั้มผ่าลายสีเนี่ยนี่แม่นลายลายใหม่เนาะเมาได้เนาะยากเนาะยากเลยแต่ว่าถ้าตั้มผ่าสีเดียวนี่ประมาณใหม่หนึ่งสองใหม่เนี่ยบริจาคโหสับซับซ้อนไม่แยกเลยขนาดจ็กตัวไรเป็นตัวไร ก็ถือว่าน้องใส่ความหนึ่งเคยเนาะหรือว่าเคยตำแต่ในหน่อยห่อนใหญ่ก็ถือเป็นพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละพันว่าประสบการณ์เนาะมาไทยแม่เหรอประสบการณ์เพราะว่าเขาเจ้าเคยเห็ดเด้เจ้าเคยเห็ดเป็นแต่ยังหน่อยหอนใหญ่ส่วนร้ายถือว่าถ้าไพยแทงไปหรือว่าใดไปนี่บ่อพิษวังแน่นอนเนาะเพราะว่าเป็นเห็ดเบี้ยเห็ดงาตักน้ำเป่าไฟหรือว่าดูแลผูว่าก็ได้ชั้นนี้นะพี่น้อง <laughs> แม่ยเปิดอนุญาตให้เรียบร้อยเลยมันนี้โอกาสดีมากพอทางแม่เปิดพ่อเพันนันนอนอยู่เพื่อนบ่เพิ่นพักผ่อนอันนี้ดับหน้าป่องดัหน้าใครเนาะหม่องอ๋อเออดับหน้าหม่องเมืองลายบ่หน้าเรนะานหน่ะ บลายแล้วหรือเปล่าแล้วลลโอ้แล้วไหวเนาะคือว่าร้ายคนมาไปทำนะหอดเพราะิปคนมะฮอดมะฮอดอืมแต่น้องนมาไปซอยเล่าบ่าไปเอาแห,งห้งไปเอาแห้งเอาแห้งมาไอเล่ามาเสียญหนาหรือว่ามาทำหน้าขึ้นกันเ,เสียญหนาเออเ<ป>สียหนาส่วนน้องเสี่วนมันนี่โอ้สุวรนณี ทางนอกนี่พันเจ้าบริษัสูจ้างก,ก็นอกมาประเนาะนัน่นแหละส่วนร้ายมีแต่แปะแห้งกันพี่น้องเลยเจ้าไปซอยข่อยข่อยไปซอยเจ้าแบบคือสมัยตะกี้เนาะนั่นแหละขันเท้ในเมืองในหนาโอ้ขันบมดจ้างนี่บริษัไปได้แบบไ่เลยนั่นแหละอันนี้พันส่วนร้ายแปะเอาเหือเอาแห้งกันพี่น้องเลยเจ้าซอยข่อยน<า>นข่อยซ<า>อยเจ้าเพื่อฮวานในแบบสมัยตะกี้นะคือแบบย้อนกลับขึ้นไปหาพกสิปีหลังพี่น้นนองเลยน ก็จจะบอมีการแบบจ่างกันยกเว้นแต่ว่าคนที่ว่าอยู่ในเมืองในนาไม่เฮดเวียเ็นงานแล้วก็จะจะ่างบบไปให็ซอยจ่างต่างซอยอันนี้พ่นมีแต่ไปเอาแห้งกันเิ่นไ่าเบิร์ดหนึ่โเเ่เออเบิร์ดเบิดบิดหลอดนเนะเบิรดหลอดเนาะกิอเนิี้ยังเข็นฝายบมเมนพันหลอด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 เอาไปใสน อืม<า>เดบบแบบหมดไหมพี่นอ้องเอ้ยแเบบดบรลดไปได้พี่น้องเอ้ยค่าข้าเห็ดเนะาะวเพราะคิดไปทีสางพี่นอ้องเอ้ยคือว่าชุด,ด,ดนะเหรอเซ็ดมาโดนแล้วบ่หนี่เ็ดต่ำฝายต่ำสินโดนแต่ยังน้อยเล่นเนาะแต่ยังเป็นเช้าไปแล้วแสดงว่าสินจะนุ่งเนี่ยบริสุทธิ์ได,ดห้หน่อยไหมเนาะตำาบ่เออตัวเช้าสินแม่ใช่ไหมอืม นี่เป็นชิ้นสมัยใหม่หรือว่าเป็นแบบอะไรชิ้นเขาซื้ออยู่ห้านี่ตั้มมันก็ได้แบบนี้มาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ปะตะกอดเนาะอ่ได้มันลายมันซับกันน้าปวดปวดบ่หรือว่าจังไรเออแสดงว่าแบบบ้านของชูแม่นี่เฮ็ดเฮ็ดได้แต่ชิ้นตัวนี้เนาะชิ้นแบบลายเลยชิ้นมุกเขาเองชิ้นมุกของออันขงชุดเผ่าเนาะชุดเผ่ามังกรมันบ่นชิ้นมุก ฉีดแล้วฉันพาตอ้จะมีแบบแบบนึงอีกได้โอ้คือทางตัวอ้ข้าต่ำม,ม,ม,มันแบบนั่นเนาะแม่นแมนมันฉีดแบบลวดลายก็หนี้บ่แม่นลายมันจะลายกว่านี้อีกลายกว่านี้แล้วก็เอ,อ้สีผามันก็ฉีดแจ้งก็หนี้บ่เอดเลยแจ้งไปเลยส่วนลายก็เป็น,นเอกลักษณ์ของทางเผามังกรเขาจะเป็นลายนี่สซีนีงโดยเฉพาะเห็นอยู่ใช้กับแมนโหลดพี่น้องว่ามังกร โดนบ่ะโดนจนมัดฝายพี่ป่าวี่ไทยเอ้ยแม่นบ่จนเบิดฝายนะป่ะชุดฝายจนเบิดอันนี้ก็โอ้ตัวแห้งกระโม่พวกยังอยู่ในทงอีกพี่น้องคือว่าสองเดือนสามเดือนเหมือนกส่วนน้าเพื่อนหลังแรกก็มี่นอนตำผาตำแพะนี่เนาะแม่นเลซื้อได้ฝายแล้วมาตำเอาเองพี่น้องถ้าว่าไปซื้อเป็นพื้นเป็นยังมันแพงเนาะแม่นเลยพอไปไปซื้อกะ อมีบ่ขายู่ตลาดแถวหนูยมบ่มีคือยมบ่มี่รอกแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสินของชนเผ่าเขาเขาเจ้าพี่น้อยสินแบบสินเฉพาะเลยเนาะซื้ออยู่ตลาดโอ้มันแพงนั่นี่นะครับเพิ่นเห็ดเป็นพื้นเราเป็นแพะไปขายน่ะมาบ่เทศไทยเห็นเขาขายอยู่แบบงานว่างแสดงสินค้านี่โอ้หลายแสนเด้อคันสินก็คักเนี่ยแเป็นล้านพุ่นตั้มอยู่บ่างคืนนี่ตั้มเป็นกลางเว้นเป็นไน่แน่กลางคืนยังบ่ตั้มเพราะว่าไม่ติดน้าบ่ หรือว่าบ่เห็นหุงเล่นโทรศัพท์เออเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์าฮียเอ้ยเล่นโทรศัพท์มันก็เฮาก็แนมเ่งตับ่มีดอกไฟ่าเอ้ยบ่เห็นหุงแน่พี่น้องเอ้ยส่ตํากัเว้นกถือว่าเวลาเพียงพอแล้วเบิดมื้อนบ่พืนนึงแม่ตําเบิดมื้อนี่บ่บ่นบ่พนนึงต่ําเบิดมื้อาเบิ่งมันมัต้องให้เบิ่นเบิบ่มมพน เบนเบิร์นมได้นะมาได้โอประมาณยักมือใส่เนาะได้บทกะเอาตานปต่างไงไปตางไงเบิร์นโอ้สองสามมือได้อ้องสมมือต่อพื้นสองสามมือต่พื้นกับตันมันดีอืมเหนื่อยเฮ้ยพอมีอยากเกงต้องไล่สยงามต้องฮ็ดฉินต้งงี้ก็ได้ไปได้ไปเว่าโับโชคดีปหน่อยนางฟ้าในชนบท มาปมเทไทยหอเดิทางแบบนมาไทยเหี้เต็มีีเว่เห็นน้องโตว่าสิเ็กินหอดมื่อนี่ก็เลยทงานก็เลยมามาอีกเาเพี่น้องมาหัวห้าก้าบ่าสมื่นสามื่นเน้ยนี่บบไทยเลยแม่าแถวมาไห้ีมาตลอดเลยไข่ห้ย่าปอเออปาเลยปาเลยเออบ่ให้บ่ให้นอ โอ้ยช่ได้มาตลอดแล้วมั้อยัด,ดยตนลงโต๊ะแล้วหายมาตลอดโต๊ะมาหายมา<อ>มาให้บอคอยใช่ปล่เจ้า่าหายแล้วเจ้าบอากคอยเนาะบอกคอยเจ้าให้แล้วม<น>ัยป้าบาบเทนี่ยคอยเบ่งซะเก็คือว่าเห็นแน่ๆคือว่าเขาเก่งพพเ,เนี่ยเราเอาผาแพร่หยัดข่าเนือเขาเห็นจากไหนเนาะแม่เขาหยัดนั่นละคอยสอดเธน่อยเธน,น,น,น่อยบาแม่อตน้อ,นอง ซอเสแถวก็หนึ่งีถวมันเป็นแขวแขวนะครับมันต้องเอาผายเงี้ยเงี้ยสองันหนักนอกต,อตำผาตำเทนี <c oughs> ขันบมเก่งเลยวามีคว้วผาะยนยาไม่ดีกะตำหนักพี่น้องเลยแต่สำหรับทางพันเนี่ยพัเนเคยตำไปลอยหอดไงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ <c oughs> จากยังต่อยช่าง,งหนึ่ง,งึ้นหนึ่งลเพอประนัน ทิ้งทางเมือกอะหยาปุบปับปุบปับจักหยับก็ได้แหนวโอ้ยยอมย่อมย่อมเขากะตอนมี้องอันนี้เลิกไปแน้วเลยซองหงหรือว่าซองหูของไฟฉันนะแม่ของเจ้าบ่านั่นสีขาวนะโอ้อันนี้ผ่าขาวนี่ช่วยนายใส่ใส่แามได้นนเนี่ยไปไปเซตยังอันนี้นะมอผานี่นะ <c oughs> จเจาะกัแทนเลยเลยไม่ยอมบอได้เน <c oughs> ะาะนี่ผ่าขาวนี่ เออนี่ก็ใส่กับสินนี่เราใส่เหัวสินนี่เลยเห็นบ่ตัดปละสินกี่ตัดเอวเลยเออโอ้ใส่หัวสินแน่ใส่บานเอวนี่เนาะโอ้พี่นงค์เลยคิดว่าอันนี้ตัวอะ้รมันกับบกว่างไปไหนขันว่าเช็ดผ้าเช็ดแพงกับเช็ดสรงเช็ดเสือก็คือสิบโมไซค์ไหนไปไหนมันอันนี้มันบวกว่างไปไหนนะประมาณเท่านี่ประมาณแปดชิปนี่เนี่พี่น้อ์เลยแปดชิปเช็ด ไอ้ทางแม่ไปตำ่ำมาหน,นิเนี่ยเฮาซาเกะบ,บอมจะมีอยู่แต่ซองใหม่เนาะเหยียบขึ้นเหยียบลงก็ซื้อเพราะว่ามันเป็นผ่าเดียวกันผ่าขาวมันจะมีหลวดลายอย่างอชนวิชิตำม,มัญยากานใดตัวนี้แต่มาตัวนี้นี่โอ้สุดยอดพี่น้องกำลังหลวดลาย,ยใหม่กันซับชนนะเพื่อสิเล ือว่าเพอ่อสิตำนตายตำเป็นอโอ้นอนสบายดีเนะหัวหนานีนะ่เนาะนอนอยูไ,ไก่าเนี <c oughs> นอนอย่ยมันเย็นมาอยู่ตารางเหยื่อเมินคือปรุงคือพูดบังตึงจะไอหย <c oughs> อยบ้าพุชไทยก็มักที่ว่ามีหลูกมีเม่ตมสินาาาาน,นี่ว่าพุช่าตำผาตมแพ่นี่มักเลยว้า ไนะด้เชียวมักเนาะคนดุคนรูคนมันเนาะไม่ไรยากได้เชีเห็นผู้ชา่าตำผาตำแพะได้ไม่เอาไปไหลายบ่อนหลายทีบางคนก็เป็นบางคนก็บ่เป็นพี่น้องเอง้ยอันนี้น้องโตเพิ่นรู้เป็นสุดยอดเดีคนเห็นเ,นเรียกคือว่าเ,เก่งเนาะสมควรพี่น้องตำหูกถือว่ายากๆๆยากพีนน่น้องมื้อนีะคั่นผู้อยู่ในเมืองในหน้านี่โอ้ยช่วยน้อยแล้วสิเป็นเนาะบ่าวผู้ชายเนาะอันนี้ก็ทุกในประมาณ อาพื้นน่แม่เป็นไน่มาแล้ไปตัดไปตัดจะใช้ยูเมืองคนบ่เวลาอยากตัดสินนุ่เลยน่งเลยมาบ่าใจตัดเป็นพื้นๆน่อยิบนงเลย้องยตะกีต่กรอเ็นแต่ สาวผู้ไทยจำหูเป็นอย่างไรมาเห็นซ้วมังกรจำหโหไลยซีขนาดบูวัตดตัวไรเป็นตัวไรนี่คันห่านใหม่อันนี้บ้าไหนบบจซ้ำชีซีพ์ใหม่เลยตุลุ่มหนึ่งประมาณชิบสองตุลุ่มหนึ่ง ม้งยัยต็มอ่าแงกันไดพี่น้องเลยแมีไปกำลางเริ่ต่ำเินผาข้าวตัวน้เอวัย่หพวสินไม่ว่าต่อเติมในสินในผาเมื่อระทงเลยพี่น้องเลยแคปบลไลไล้ไหมแคปลอลนี่ครับแจ็กเอ็น่รือแท็ีครัง ตัวกำลังต่ำอยู่ถือว่าทางในท่างผู้บ่าวผู้สาวหรือว่าแต่งงานเอครอบหมอครอวไปเขาเจ้าจะต่ำผาต่ำแพนุ่งเองนะโดยต่ำขายก็ถือว่าประหยัดขึ้นไปหลายเติบสำหรับผาแพรหรือว่าผาทงในการมุเงเมื่อวานก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าพอ่อ น้องเพ,อพิ่นตำผาตำแพะพี่น้องเอ้ยเป็นวิถีชีวิตของสาวลาวมังกรความมังกรที่ว่าลักลักก็คือว่าตำผาตำแพะเพื่อว่าหนึ่งเขาเป่ไฟเหตุเวหเฮ็ดงานนะได้ครบสุดนะถ้าว่าไพ่ไดนไปหรือว่าไป,ปเป็นครูเป็นข้องเป็นลูกเป็นเมียนีก่ก็คักพี่น้องเอ้ยโอเคน้องๆก็เป็นเวียเ,เป็นงานเบิดแถมคารองก็ยังบ่แพงอีกทางแม่เพิ่นว่า สามสิบล้านกีถ้าบามีแต่แทกประมาณสิล้านกีตอะไรแต่ก็ตตองมีงัวหรือว่าคั้วหนะแบบเนะ่เบอร์เนี่ยประจำีข่ขาต้องห้าหมืน่นขาบมีเดีกับติดนี่ไนไหมเนาะยวก็เทนังเลยแม่กะดมดีคือดีอยู่แต่เป็นหมือกซาลานไหนบางแทกับหูก็ได้บ้าบเป็นอย่ีเนาะเดี๋กเลยบาทนี้เท่ากับสิบ,บปีค <c oughs> ลนนปิปไปซ้ำหนึ่งก้อนพ่น,นองเย ตะพอกันไหมถนายทนายเข้าสีเบิ้องน้องๆอีกว่าพันธุ์เสดยังตอบจากหลังจากที่ว่าทำผ่าทำแท้แล้วนะติดตามไปที่จีตของเพิ่นในแต่ละมือคือเกเอาหันะลงโต้ซ้อมมังกรพ่อเปิดใจแล้วสามารถออกเคล็ดออกศาสร์ไหนแม่เพิ่นการอนุญาตแล้วพี่น้องกลยมิแต่แม่เพิ่นแอฟฟัวแล้วแหฟฟัวอนุญาตแล้วถามว่าหนุ่มๆหรือว่าไครสนใจกับทักหาลมหาหนองเพื่นเนอร์พี่น้องเลยเด็ดไปเพื่อวานเนี่ย ไม่ยมังวาไม่ยงังเฟสเพิ่งนะเอาไดไ้เนก็เู่ก็ทุกระบบ,บเออทุกระบบจบที่เธอเ่าพี่นหน่วยภาษาไทยถักแซ่หาหนองคาไหนเนอะบ้านนี้จังพอกันไม่โอกาสหนาทุกระบบจบที่เธอ